84นะครับ ก็ โอ้ยวันนี้พ่วงรถนอนมา5คันเลยนะครับ ชั้น2นะครับขบวน254นะครับ เข้าโค้งบ้านโป่งนะครับ บริเวณจุดตัดทางด้านเหนือนะครับ ของสถานีบ้านโป่งครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหนองปลาดุกชาแนลครับ ตอนนี้นะครับ ขบวน254นะครับ เข้าโค้งที่เพชรบุรีนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับ จะจอดที่ สถานีเพชรบุรีนะครับ โค้งนี้สวยงามนะครับโค้งเพชรบุรีนะครับ ฮิตาชิ4501ครับ นี่นะครับฮิตาชิ4501นะครับ ทำขบวนด่วนพิเศษทักษิณารัตน์ที่31วันนี้254นะครับหลีกให้ขบวนด่วนพิเศษทักษิณารัตน์นะครับที่โพธารามนะครับ ฟ้าไปแล้วนะครับ นำขบวนโดย อันตอมนะครับ4410นะครับสำหรับรถเร็วที่171นะครับ ทำขบวนโดยอันซอมนะครับ4420นะครับ อันซอม4420นะครับทำขบวน ธรรมดาที่26ข้ามสะพานดำนะครับข้ามแม่น้ำเพชรนะครับ แม่น้ำเพชรบุรีนะครับ254ข้ามแม่น้ำเพชรบุรีเมื่อคืนฝนตกนะครับน้ำก็พอมีนะครับ ตอนนี้ผู้โดยสารที่ไปซื้อตั๋วฝั่งอาคารหลังใหม่นะครับ ก็ทยอย เพื่อจะข้ามมาบริเวณอาคารหลังเก่านะครับ สถานีหลังเก่า เดี๋ยวขบวนที่ 254 นะครับ จะมาจอดที่ ชานชาลาที่ 1 นะครับ เดี๋ยวไปรับชมกันครับ นี่นะครับ ร้านค้าที่ขายผัดกะเพราไข่เจียวนะครับ ที่อร่อยนะครับ ประจำสถานีชะอำนะครับ ตอนนี้ขบวนเคลื่อนตัวออกจาก สถานีชะอำแล้วนะครับ อันซอม 4221 นะครับ
ต่อไปครับ โปรดทราบว่าทราบความรักผู้โดยสารเว้นระยะห่างและสวมใส่หน้ากากอนามัยทุกท่านครับ เพื่อป้องกันโรคโควิด-19 ครับขอบคุณครับ
ตอนนี้แอดมาถึงสถานีชะอำแล้วนะครับ แอดจะทานกะเพราร้านที่อร่อยนะเพราะแอดเคยมาทานแล้วครั้งหนึ่งนะครับ กะเพราที่นี่อร่อยนะครับ เพื่อนๆมาก็อย่าลืมสั่งผัดกะเพรากินนะครับที่นี่ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ 261 นะครับ ข้ามสะพานจุฬาลงกรณ์นะครับ ข้ามแม่น้ำแม่กลองนะครับ ก่อนที่จะไปจอด แล้วก็จะจอดที่สถานีบ้านโป่งนะครับ นี่นะครับหัวรถจักรฮิตาชินะครับทำขบวน รถเร็วที่172นะครับฮิตาชิ4506ครับ ทำขบวนรถเร็วที่172นะครับ ลอดสะพานเกือกม้านะครับ ย่านชุมทางหนองปลาดุกนะครับ อันซอม4420ครับ เดี๋ยวแอดจะขึ้นขบวนนี้นะครับ เคลื่อนตัวออกจากชุมทางหนองปลาดุกไปแล้วนะครับ ขบวนธรรมดา257ต้นทางธนบุรีไปทางน้ำตกนะครับนี่นะครับอันซอม4225ครับ รับห่วงทางสะดวกเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้ยวันนี้พ่วงรถนอนมา5คันเลยนะครับ ชั้น2นะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่งผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมา
นะครับเพื่อนๆ อาร์มซอม 4301 นะครับ ปู่ GK 4045 นะครับ นี่นะครับ ปู่ GK 4045 นะครับทำขบวน ธรรมดาที่ 3 คันก็ 3 เครื่องยนต์นะ เครื่องยนต์ละ 350 แรงม้านะครับ ตอนนี้กำลังจะผ่านบริเวณจุดตัดนะครับ